ครับสวัสดีครับ คลิปนี้เขาจะไปดักปลาไหลกันนะครับ ด้วยบังลั่นกับบังตุ่มครับ เบิ่งเงียกันเลยครับ ครับรอบนี้เขาใส่เป็นหอยนะครับนี่ หอยเชอรี่กับหอยปังครับ เขาจะนำมาตำนะครับ ใส่ไข่ไก่น้ำครับหน่วยหนึ่งนะครับ เพิ่มความข้าวครับ เขาจะนำมาตำให้ละเอียดเลยนะครับนี่ ลองเงียสูตรใหม่นะครับนี่ครับ หอยผสมไข่ไก่ครับ แล้วลุ้นน้ำกันครับจะมีปลาไหลเขาบ่ครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ ครับเราจะมายามปลาไหลกันนะครับนี่ สาบัวครับ เขาใส่บังตุ่งอยู่สามหลังนะครับสาบัวครับ เป็นรุ่นน้ำกันครับจะได้ตูบ่ครับ อู้เบิ่งบังแรกครับก็เป็นจังซี่ครับนี่ ฝาก็เปิดจังซี่วะ อุ้ยนี่หยังวะผู้เดียมายามวะ โอ้โอ้โอ้มีตัวครับปลาไหลครับนี่เห็นบ่ครับ เห็นครับปลาไหลนะครับต่ำขึ้นครับ มันมันครับบังแรกครับ ปลาไหลครับ ดูหลังต่อไปครับ อุ้ยเอาอีกแล้วครับบังที่สองครับล่มเลยครับนี่ เฮ้ยนี่เป็นยังไงวะ ปลาไหลเขาบ่ โอ้ มีครับตัวปลาไหลครับเห็นบ่นี่ แต่ตัวบ่ใหญ่ครับบังที่สองครับ เอามันมันละมือนี่ครับ สองแต้มแล้วครับปลาไหลเฮาครับ รุ่นหลังสุดท้ายหลังที่สามครับ ครับ บังที่สามของเฮาครับ อู้ฝาเปิดอยู่นะครับนี่ มีการดันฝาขึ้นครับ ดูน้ำกันครับจะมีตัวปะครับ โอ้ นักเรียนบ่เนี่ย โอ้ ปาด ปลาไหลครับนี่ มีสองตัวนะครับ สองตัวหรือสามตัว เห็นไหมครับนี่ อู้มันมันครับสองตัวครับปลาไหล เฮ้ย อู้ไม้ซับบัวครับ ยังมีโตเขานะครับนี่ ปลาไหลครับ ใส่ไว้สามลูกนะครับตุ่มเฮาครับ เขาทั้งสามลูกเลย แต่ปลาไหลสี่โตนะครับ มันหมานครับมือนี่ เอาเปลี่ยนเป็นเงี้ยหอยนะหอยผสมไข่ไก่ครับ อู้สูตรนี้สูตรเด็ดครับ ปลาไหลเขาดีครับ เป็นรุ่นบังลั่นอยู่คลองเงาครับ รุ่นน้องกันครับจะมีโตบ่ครับบังลั่นเนาะครับ หลังต่อมาเป็นบังลั่นนะครับนี่ บังลั่นหาหลังครับ ดูน้องกันครับจะมีโตบ่ครับ ครับสรุปบังลั่นเฮาบ่มีโตนะครับนี่ รุ่นหลังต่อไปครับ ดูน้ำกันครับ โอ้เงียบแท้ โอ้ยบ่มีตัวนะครับนี่ พลาดแล้วพลาดเลยนะครับ บ่หมานครับดูหลังต่อไปครับ อู้เสียดายนะครับ อย่ามาเราสี่หลังครับเสียเจ็ดหลังครับ ยังบ่ได้ตัวปลาไหลอยู่ครับคลองนี่ครับ พลาดแล้วพลาดเลยครับ ดูหลังต่อไปครับ ครับหลังต่อมาเป็นบังลั่นนะครับนี่ ยังบ่ได้ตัวอยู่ครับคลองยาวครับ โอ้ยบ่มีตัวครับนี่ บ่ดิ้นนะครับบ่มีตัวครับ ปลาไหลบ่เข้าครับคลองยาวครับ ดูหลังต่อไปครับ หลังที่ห้าหลังสุดท้ายครับบังลั่นเฮาครับ บ่หมานเลยครับคลองยาวเฮา บ่มีตัวดอกครับนี่ บ่ได้ตัวนะครับ รุ่นบังตุ้มหลังสุดท้ายครับอยู่ในนี่ครับ โอ้ยประมาณเลยมันนี่ คลองเงานะ ตุ้มเงียบแท้ มาเด้อตุ้มเอ้ย ได้ตัวในคลองเงานี่ ใส่เจ็ดหลังบ่ได้ยักตัวบ่ โอ้พลาดแล้วพลาดเลย บ่มีตัวนะครับคลองเงาครับมื้อนี้ ไปเบิ่งผลงานกันที่บ้านเลยครับ พอมาถึงบ้านกันแล้วนะครับนี่ บังตุ่มสามหลังนี่ครับใส่อยู่สาบัวนะครับ เขาทั้งสามหลังเลยครับ ส่วนนั้นครับบังลั่นหาหลังครับ ตุ่มสองหลังนะครับใส่ข้องเง้าครับ บ่มีโตเขานะครับบ่หมานครับ เขาสามหลังนี่ครับสาบัวครับ เบิ่งโตปลาไหลกันเลยครับ บังแรกครับ โอ้นี่ครับปลาไหลใส่งามเลยนะครับ ปานกลางครับนี่ครับ บังที่สองครับ โอ้ นี่ครับปลาไหลตัวนี้จะน้อยกว่านะครับ ครับบังนี้นะครับ บังนี้มีสองตัวนะครับ ครับหลายคนก็สิสงสัยนะครับ ว่าปากเขาอ้างสิเขาจะออกบ่นะครับ สรุปออกบ่ได้นะครับ นี่ เห็นบ่ครับ ปากกว้างๆนี่ครับ บังนี่สองตัวครับนี่ เบิ่งตัวปลาไหลกันเลยครับ โอ้เห็นไหมครับนี่เอาออกแล้วครับตัวหนึงครับนี่ ตัวใหญ่นะครับสองบังนี่ครับ มันหมานครับมื้อนี่ ไปเลยครับตัวนึงครับเดี๋ยวจับขึ้นมากันครับ ครับคลิปนี้ก็พาทุกคนไปดักปลาไหลนะครับยามปลาไหลครับ สรุปได้ปลาไหลอยู่สี่โตวนะครับหมานอยู่ครับมื้อนี้ หาอยู่หากินคือว่าครับแต่ละคลิปนะครับเนาะ ครับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับ ที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ